ชาติก่อนที่ผ่านมาการเผยแผ่วิชาธรรมกาย บางชาติก็ยาก บางชาติก็ง่าย ชาติที่ง่ายเช่น ในพุทธันดรที่ผ่านมาก็เป็นไปตามผังเดิม ที่วางผังเอาไว้ คือได้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก คนทั่วโลกในพุทธันดรที่ผ่านมานับถือวิชาธรรมกาย เพราะมีฝ่ายอาณาจักร ที่ดี ที่มีบุญญาธิการมาก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่มาจากวงบุญวิเศษมาเกิด และด้วยบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิองค์นี้จึงทำให้การเผยแผ่เป็นไปได้สะดวก เพราะได้ปกครองไปทั่วโลกจ้ะ แผ่นดินจะเป็นผืนเดียวกันมีประเทศเดียว นี่ ศาสนาเดียวประเทศเดียว ไม่กระจายกระจายแยกหลายทวีปอย่างนี้แหละ มันจะเป็นแบบเหมือนเกาะใหญ่ๆแผ่นดินที่น้ำล้อมรอบ จึงทำให้หลวงปู่และหมู่คณะซึ่งเป็นฝ่ายพุทธจักรขยายธรรมะได้ง่ายจ้ะ นี่ ห้ามถามว่าพระเจ้าจักรพรรดิองค์นี้ เป็นยังไงอะไร โปรดอย่าถามนะจ๊ะ โปรดอย่าถามเพราะตอนนี้ท่านยังไม่ได้ลงมาเกิด ส่วนบางชาติจะเผยแผ่ได้ยากเพราะ พญามารทำให้ผังเดิมคลาดเคลื่อน คือทำให้หมู่คณะมาเกิดไม่พร้อมกัน ไม่รวมกัน มาเจอกันก็ ไม่คิดพูดทำไปในทิศทางเดียวกัน นี่ขนาดเจอกันแล้วนะ คิดพูดทำไปยังคนละทางกันเลย เพราะพญามารทำให้ผังมันคลาดเคลื่อน นี่ถ้าคิดพูดทำไปทิศทางเดียวกันนี่นะ เสร็จไปแล้วเนี่ย สามัญเนี่ย ส่วนมากมันจะคิดกัน อยากได้บุญใหม่ๆ โอ้ ครูไม่ใหญ่แล้วก็ต้องเป็น Mister Project จริงๆมันควรจะคิดว่าควรทำให้เสร็จ นั่นยังไม่เสร็จเราทำให้เสร็จบุญใหม่มาแล้วก็ทำ แต่ว่าของเก่าทำให้มันเสร็จๆซะ เนี่ยมันก็จะคิดพูดทำไปคนละทิศคนละทางหรือรู้แล้วนะยังไงก็ทำอะ แต่เอาไว้ก่อน นี่ มันเลยช้า ทำให้หมู่คณะมาเกิดไปพร้อมกันไม่รวมกันไม่คิดพูดทำในทิศทางเดียวกันอีกทั้งทำให้คนอื่นไม่เข้าใจเรื่องวิชาธรรมกายและหลวงปู่เป็นต้นจ้ะเป็นต้นนะเป็นต้นจ้ะ วิชาธรรมกายสูญหายไปภายหลังจากพุทธปรินิพพาน500 ปีเพราะ พญามารได้พยายามลบล้างคำว่าธรรมกายให้สูญสิ้นไป เพราะกลัวว่าถ้าเข้าถึงธรรมกายแล้วรู้เรื่องธรรมกายแล้วก็จะทำให้รู้เรื่องราวไปตามความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็จะแก้ไขตัวเองให้พ้นจากกิเลสมารซึ่งจะทำให้มารบังคับบัญชาไม่ได้ จึงเอากิเลสมารมาบังคับให้พุทธบริษัทสี่ไม่สนใจในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างจริงจัง เช่นมีคารวะหกเป็นต้นจ้ะ คารวะหกคือ ชาติผ่านมาวิชาธรรมกายภายหลังจากพุทธปรินิพพาน ชาติผ่านมา ภายหลังจากพุทธปรินิพพาน คือพระเจ้าพระองค์ก่อนปรินิพพานเนี่ย ก็จะสูญหายคล้ายกับยุคปัจจุบันนี้แหละจ้ะ จึงเป็นหน้าที่ของหมู่คณะที่จะลงมากอบกู้เอาคำว่าธรรมกายหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งจ้ะ เป็นดังนี้ทุกยุคเลยจ้ะ การค้นพบวิชาธรรมกายในชาติก่อนที่ผ่านมา ภายหลังจากพุทธปรินิพพานดังกล่าวพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็จะเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และก็ฟื้นฟูธรรมกายขึ้นมาใหม่ทุกครั้งไปจ้ะ ที่ท่านทำได้อย่างนี้เพราะท่านมีธาตุธรรมพิเศษ ที่จะต้องมาทำภารกิจตรงนี้ในทุกๆครั้ง โดยมีเป้าหมายจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมจ้ะ